พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชน ผมชวาลพลเมืองดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชลบุรีพรรคประชาชนนะครับและในฐานะตัวแทนของคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรม วันนี้เรามารับหนังสือจากพี่น้อง ชาวตำบลบ่อทองอำเภออ่า อ่าพี่น้องชาวตำบลวัด สุวรรณ อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้พี่น้องมายื่นหนังสือเพื่อที่จะขอความเป็นธรรม คัดค้านการตั้งโรงงานยางมะตอยที่จะมาเกิดขึ้นในพื้นที่ในชุมชนที่เป็นสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้ามาทำลายวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนในอนาคตวันนี้ก็เลยมายื่นหนังสือขอให้ทางกรรมาธิการการอุตสาหกรรมมีการตรวจสอบถึงกระบวนการการรับฟังความเห็นที่ผ่านมาว่ามีความชอบธรรมหรือไม่นะครับในรายละเอียดในเหตุการณ์จะขอให้ตัวแทนของพี่น้องประชาชนได้ขึ้นมาให้ รายละเอียดเบื้องต้นครับ
ครับผมชวินโรจน์ ชาวบ้านในชุมชนตำบลวัดสุวรรณอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีวันนี้เราเดินทางมากว่าหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรเพื่อยื่นคำร้องเรียนต่อกรรมาธิการอุตสาหกรรมเนื่องจากว่าจะมีการขออนุญาตตั้งโรงงานยางมะตอยในพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่ซึ่งใกล้กับโรงเรียนของลูกๆหลานๆของเราเพียงหนึ่งกิโลเมตรเศษ พวกเรามายื่นคำเรียกร้องให้มีการตรวจสอบการประชาพิจารณ์เนื่องจากว่าเราเห็นว่าประชาชนที่เป็นประชาชนส่วนใหญ่ที่ มีชีวิตอยู่บน การเกษตรกรรมมีชีวิตโดยอาศัยวิถีธรรมชาติเนี่ยเรากำลังจะถูกรบกวนจากมลภาวะทางด้านสารสารเคมีสิ่งแวดล้อม นอกจากนั้นเราวันนี้เลยถือโอกาสที่จะแสดงจุดยืนของชาวบ้านในชุมชนที่แท้จริงว่าเราไม่ต้องการโรงงานยางมะตอยให้เกิดขึ้นในชุมชนของเราเหตุใดโรงงานเช่นนี้จึงไม่ไปเกิดที่พื้นที่อุตสาหกรรมพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เป็นอุตสาหกรรมขอโทษครับเป็นพื้นที่เกษตรกรรมตั้งแต่ปู่ย่าตายายครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมก็เป็นชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ทางชุมชนของเรานะครับมีเขาเรียกว่าเป็น แหล่งความมั่นคงทางอาหารนะครับส่งผักให้กับทั่วทั้งจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็สมุทรปราการนะครับแล้วก็รวมถึงตลาดไทยนะครับ ผักของพวกเราเนี่ยเป็นผักปลอดสารพิษนะครับซึ่งเราก็ไม่อยากให้ สิ่งปนเปื้อนหรือว่าสารเคมีนะครับตกค้างในผักเรานะครับ ผมก็เอ่อกลัวว่าถ้ามาแล้วเนี่ยมาหนึ่งเนี่ย มันจะมาอีกสองสามสี่ตามมาแน่นอนซึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้ไว้วางใจว่าว่า ว่าคำพูดของที่เขาพูดว่าให้เอ่อให้มาแล้วแล้ว คือ ต้องขอโทษด้วยนะครับคือผมก็ตื่นใหม่เหมือนกัน นะ <laughs> ครับ <coughs> ผมมีความเป็นห่วงเป็นใยครับของของของลูกหลานนะครับ เขากลัวว่าเขาเนี่ยจะโตมาด้วยสิ่งที่ว่าเออมีเกิดมลพิษนะครับทางอากาศหรือว่าทาง สิ่งแวดล้อมที่เราได้รับเนี่ยมันจะไม่ดีต่อลูกหลานเราครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันก็เป็นชาวบ้านที่ทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ อยู่ในหมู่บ้าน เอ่อ ที่ตั้งของโครงการ ที่ตั้งของโครงการโรงงานยางมะตอยอะค่ะ อยู่เหนือแหล่งน้ำธรรมชาติ แล้วก็อยู่เหนือชุมชน แล้วอ่างเก็บน้ำ ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำที่เราใช้ทำการเกษตรอินทรีย์อยู่ ณ ปัจจุบันนี้ เราก็หวั่นว่าจะเกิดผลกระทบในระยะยาว ถ้าโรงงานยางมะตอยมาสร้างจริงๆ ผลกระทบที่เราได้รับ ใครจะรับผิดชอบต่อชีวิตเรา ลูกหลานเรา และคนในชุมชน เราไม่ต้องการโรงงานยางมะตอยค่ะ สวัสดีค่ะ